ไม่เป็นไร
ดูที่ดู อยู่กินเป็นสะใภ้พันล้าน
อืม
พอผัวแม่ผัวไม่เคยซื้ออะไรให้เลย อย่างเดียวที่ซื้อให้กูดิมึงดูดิไอ้เติ้ลกูไม่เคยใช้เลยกูกลัวมันเก่า
ทำไมอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
มึงมาดูให้มึงกูไม่เคยใช้เลยผ้าถุงตอนแต่งงานเนี่ย
ไหน ฮะ
โอ้โห
ชิบหายเก็บไว้กี่ปีนะเนี่ย
กูกลัวเขาเสียใจอะด้วยความรักหวังดีไง
อืม
ไม่ต้องมายุ่งกับกูหรอกเดี๋ยวกูเก็บเสื้อผ้ากูไป
ไปเถอะ
แม่งนั่งยากที่หายเลย
ไปเถอะ
ไม่ได้ไม่ดีก็รังแกกู นี่ไอตัวน้องนะเดี๋ยวเจอไอตัวพี่อีก
จะมีคนเดียวที่รักมึงในโรงเนี้ย
ใคร
แม่ไหม จริงเขารักจริง
รักกูยังไงจ้องแต่จะให้กูเล่นเรื่องนี้
เอ้าเขาชอบไปเต้มึงเล่นดีอ่ะ
ไม่รู้จะอะไรนักหนา มึงขำอะไร ฮะ มึงขำอะไร มึงอะตัวดี รู้อะไรไม่ได้เก็บความลับไม่เคยอยู่ ไอ้สันดาน ปากมากพูดมากแม่งรู้อะไรเกี่ยวกับชีวิตหนูไม่ได้เลย แม่งเดินตั้งแต่ท้ายซอยยันหน้าซอยบอกเขาหมด อีนี่ก็ไม่เคยห้ามเลยสนับสนุนตลอด
เดี๋ยว มึงอย่าว่าเขาเดี๋ยวพวกนี้เขาโพสต์เฟซด้วยมึงเชื่อกู
กูขอเหอะอย่าเพิ่งโพสอะไร เดี๋ยวกูเก็บผ้าก่อน เดี๋ยวกูเก็บผ้าโอเคเพื่อนมึงไม่ต้องห่วง
มึงก็น่าเป็นห่วงก่อนเนี่ย
กูไอเลิฟพวกมึงอยู่แล้วมึงจะกระทืบกูตีกูกูก็ไม่ว่า
เออ
แต่ในเรื่องไงในเรื่อง
อืม
มึงแย่งผัวกูนี่หว่าฮะ มึงแย่งผัวกูเหรอฮะอีหน้ามัน แย่งผัวกูเลยมานั่งยิ้มอีกปลาร้ามึงล่วงแล้ว แต่กูรักมึงนะเพื่อน ฮะ
มึงเก่งยังไงวะ เก่งแปลกๆวะ
กูรักมึงเพื่อน
อืม
มีมึงคนเดียวที่เข้าใจ
มึงยังพับไม่เสร็จอีก4 ชั่วโมงนะ
ต่อให้กูมีผัวเป็นล้านคนมึงก็เข้าใจกู
เออ อืม
มึงที่สุดนะเพื่อนไม่เคยซ้ำเติมเลยปล่อยให้กูมีผัวลำละลำลาย
เออ เออ นั่นชีวิตมึง
ชีวิตกูมึงไม่ต้องมาปากบ้าไอ้เติ้ลมึงมันโง่ อยู่แม่งเกือบปีไม่เคยจะแคะโลมกู หน้าโลงนี่มึงเก่งจังเลยไว้
ก็กูไม่รู้ก็นึกว่าตอนแรกมึงมากับผัวมึงคนขับรถมึงอะ
เป็นพวกมึงอะไร
จะบ้าแล้วไงเนี่ย
เป็นพวกมึงไม่ยอมเข้ารูกระลอกกูชีวิตกูถึงได้เป็นแบบนี้
อะไรเนี่ย หนูเปรียบเทียบเป็นอะไรนะลูก
ก็กูไม่รู้กูนึกว่าคนขับรถผัวมึงใครจะไม่รู้อ่ะ
พี่กู
ฮะมึงไม่บอกอ่ะไอ้ห่ามาไม่ซ้ำหน้าเลยผัวมึง
มึงโง่ไง แม่ง
ก็มึงคนเรานั่งคนละฝั่งมึงก็มานั่งฝั่งกูดิ
คนดีๆมึงไม่ชอบกันมึงชอบอะไรที่มึงดูกูนี่
ไอ้ผาน ไม่เคย
มึงดีแล้วเหรอ
ดีที่สุดแล้วเท่าที่มีมา
เออ
ไม่เคยบอก
โอ้ยหาไม่เสร็จสักทีพระถุงมึงเนี่ย เช้าก็มั้งเอ้ยแต่กูไม่ทักกูจะรอฟังมึงกูจะมีอะไรระบายอีกอ่ะ
มึงไม่ต้องหรอกนี่แค่น้ำจิ้มนะ เดี๋ยวมึงดูไอ้ออเดิร์ฟ เดี๋ยวมึงดูบอกไม่เล่นแรงไม่เล่นแรงกูจะดูว่าแม่งจะทำอะไรกูบ้าง มึงไม่ต้องห้ามไปต้นมึงว่าเดี๋ยวกูพับก่อนเดี๋ยวกูพับแม่งไม่เรียบเลย
เออ จ้ะ ก็เมื่อกี้มันก็พับเสร็จแล้วอะ
มันยับไงมันยับไงแม่สอนไว้จะมีผัวต้องพับผ้าให้เป็นไอ้ตั้นไอ้ตั้น
ไอ้ตั้น ไอ้ตั้น โอ้ยลูดด้วยลูดด้วยโอ้ยลูดมาแล้ว
ไอ้เติ้ล
โอ้โหสาธุขอให้ของชิ้นนี้ทำให้รักให้หลงกูทีเถอะ
โดนใครเมื่อกี้เสียงพวงมาลัยใครไปโดนอ๋อเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวก็ ไม่มีใครหลงหรอกเด็กเวทีเนี่ยจะหลง
ไปคล้องอยู่รูปลุงฟ้าแล้ว
เอาเหรอ
งานมึงจะได้ลุ่งโลดกันให้หมดทุกคน
งานก็กูลุ่งโลด
กูไปแล้ว
มีมึงกับลุ่งลิ่งอยู่คนเดียว
อีกไม่นานหรอกอีกไม่นาน พวกมึงนี่อีกไม่นานหรอก
ทำไม
กูไปแน่
เดี๋ยวค่อยไป
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไปเลยมึงกลับมาเล่นบ้างดิ มึงอย่าไปเลยมึงกลับมาเล่นบ้าง
แล้วมึงจะคิดถึงกู มึงจำไว้เลยทีเองข้าไม่ฆ่า
นั่นน่ะ
ทีข้าเองอย่าไหว
นี่
เฮ้ย ไม่ท้วงเลยเดี๋ยวกูเอาจริงนะลุงเอ้า
เอ้าของลุงเหรอ
เฮ้ย
ของเขา
น้อยหนาทิ้งความแค้นไว้ครับ
ของน้องนุ่นของน้องนุ่น
เอามึงเหรอตายเดี๋ยวแม่งตีกูอีกเอามา
หนูเป็นอะไรหรือเปล่าลูกเอาหายไปแล้ว
ตัน
ขอบคุณค่ะ
เดินดีๆเดินดีๆเร็วอย่าชนฉากนะอย่าชนอย่าชนเอาเดินนะ
ไอ้ทัน